ครับนอกจากที่นี่นะโรงทานจะมี ผู้ที่ศรัทธาทั่วประเทศแล้วยังมีดาราด้วยครับ
อ่า ใช่ตอนนี้นะคะแบบว่ามีพี่ๆดารานักแสดงเนาะแบบว่าลงมาผัดกับข้าวให้เราเห็นเลยว่าแบบว่าเขาทำเองจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
และพี่ๆนักแสดงนะคะสองคนนี้นะคะ มาจากละครเรื่องกวนคานทองกับแกงข้าวบะไหลค่ะ
ใช่ครับซึ่งไม่ได้มาแค่สองคนนะเมื่อกี้เห็นด้านหลังมาเยอะมากครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาด้านในเลยดีกว่าฮะไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้
ฮัลโหลไม่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ สวัสดีพี่จอยพี่อเล็กนะครับวันนี้มาทำอาหารอะไรเอ่ย
ผัดซีอิ๊วฮะผัดซีอิ๊ว
อันนี้เนี่ยถามเลยว่าปกติเนี่ยพี่จอยเป็นคนที่ไปงานบุญบ่อยมากแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเรารู้ข่าวว่าที่วัดป่าสุขใจแห่งนี้ฮะจะสร้างวัดนี้ยังไงบ้าง
ใช่ฮะ
ก็คือรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าจริงๆเราไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบสร้างศาลาบ้างสร้างปฏิบัติธรรมบ้างสร้างพระบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆของการสร้างวัดอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าไม่เคยมีโอกาสได้ได้มาถึงจุดเริ่มต้นขนาดนี้
อ่า
แล้วก็เห็นแบบมีโรงทานมาเยอะมากก็น่าชื่นใจที่แต่ละคนก็แบบว่าอยากจะทั้งทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยค่ะ
อ๋อแล้วพี่อเล็กนี่เป็นครั้งแรกเลยเปล่าครับที่ได้สร้างวัดตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ครับเหมือนกันฮะ เพราะว่าขนาดผมอายุยี่สิบสี่ยังครั้งแรกพี่จอยขนาดพี่จอยอายุสามสิบห้าแล้วยัง
โอ้โห ทำไมต้องเปรียบเทียบกันขนาดนี้
เออ ยังไง
ไม่มีใครถามเรื่องอายุเลยอ่ะ
มันคือเริ่มต้นเองนะ
ไม่มีใครถามเลยอ่ะ
เอ้ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเป็นครั้งแรก
อ๋อแล้ววันนี้เดี๋ยวจะร่วมปลูกต้นไม้ด้วยหรือเปล่าครับร่วมปลูกต้นไม้
ใช่ร่วมปลูกด้วยครับวันนี้พี่จอยปลูกต้นอะไรฮะ
พาซิว
ก็ก็แล้วแต่ค่ะก็จะเป็นต้นไม้มงคลต่างๆอยู่แล้วค่ะจริงๆปลูกต้นอะไรก็ดีหมดค่ะ
อ่าฮะ
วันนี้ก็ว่าจะปลูกต้นคะน้าครับเพราะว่าคะน้าเอาคะน้าไปทำเยอะเมื่อกี้
ทำไมครับ
โอ้
โอ
จะทันไห้มคะ
เขาปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มรื่น
ครับผมยังไงอยากให้พี่ๆสองคนนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ไม่ได้มาวันนี้หน่อยว่าจะมีอะไรให้มาร่วมทำบุญกัน
ก็เชิญชวนเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญนะคะ ที่วัดป่าสุขใจค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนอะเพราะฉะนั้นก็ยังต้องการทุนทรัพย์อีกเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องทำเยอะหรอกค่ะจริงๆมีแค่ไหนก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้ว่าจะเชื่อว่าการทำบุญมันอยู่ที่ใจเนอะแล้วก็ได้สร้างวัดได้สร้างสถานที่สงบสงบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็อยากให้มาลองทำบุญดูค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วก็ไม่ไกลด้วยฮะเพราะว่าตอนแรกพวกเราก็นึกว่าไกลแต่ว่าเมื่อเช้านั่งรถมาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อือฮึ ครึ่งชั่วโมง
ใช่ก็มากันเยอะมากสะดวกมากด้วย
เมื่อเช้ารถติดไหมฮะ
ไม่ติดครับ
แสดงว่ามาเช้ามาก
ใช่มาแต่เช้า
ไม่ติดตรงทางเข้า
ใช่
ติดตรงทางเข้าไง
ไม่ไม่ต้องตีก็ได้
เอาละครับตอนนี้